ห้าโมงครึ่งเสาร์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนี้ศึกมวยรอบ Global House เอก Man Tournament มวยไทยพิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ปอนด์สายบี การต่อสู้แบบแพ้คัดออกของ สี่ ยอดมวยแกร่งจากทั่วโลก เดินชนเล็กเจียฟูยิม ก้านยาวจอมเสียบขาลุยจากบุรีรัมย์ฟ้ามีชัยสอโชคมีชัย ขุนศึกแดนดอกบัวจากอุบลราชธานี บาเชียมาสเรวี จอมดีเดือดทะเลทรายจากอิหร่าน เฟเดริโก เวรอนเนรี โรมันพันอึดจอมทรหดจากอิตาลี ร่วมด้วยศึกไต่บัลลังก์ลุมพินี พิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบ ปอนด์ จอมแทงแกร่งเกินร้อย ผิวผ่องเกียรติทรงฤทธิ์มวยสูงยาวเข้าคมจากร้อยเอ็ดดวน เปอร์เซียมัดสั่ง โมฮัมหมัดอาซาเดียน มวยสองสไตล์จากอิหร่าน พร้อมคู่มวยสุดเดือดระทึกใจรวม เจ็ด คู่ ศึกมวยไทยนานาชาติลุมพินีเวิลด์แชมเปี้ยนชิพซุปเปอร์แชมป์สดทางช่อง แปด เสาร์นี้ ห้าโมงครึ่งเป็นต้นไป Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณ